น้ำล้นทะลักอ่าง แล้วก็หลากท่วมจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อคืนทั้งคืนถ้าเราดูในโซเชียลเนี่ยมีแต่คนส่งภาพส่งข้อมูลเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือกันนะคะ
อืม
แล้วบางจุดคุณผู้ชมอย่างอำเภอทองแสนขัน น้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรเลยนะคะกลายเป็นว่าชาวบ้านเองไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเพราะว่ามันจะมิดหลังคาเนี่ยก็ได้แต่ขึ้นไปรอคอยความช่วยเหลืออยู่บนหลังคาบ้านกันแล้ว
อื้อฮือ ครับ
ไปดูปฏิบัติการช่วยเหลือชาวบ้านกันนะคะ ตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน ทั้งจากเทศบาลตำบลทองแสนขัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิต่างๆ ต้องล่องเรือฝ่ากระแสน้ำลึก สอง เมตรเข้าไปในหมู่บ้าน อพยพผู้ประสบภัยที่หนีไปอยู่กันบนหลังคาท่ามกลางความมืด ออกมาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน แล้วก็กลุ่มเปราะบางเยอะนี่ค่ะ คนแก่
ครับ
นะคะ ผู้สูงอายุนี่เยอะเลย ผู้หญิงเด็กนะคะ ทั้งหมดเนี่ยผู้ประสบภัยนะคะ มีมากถึง สองพันห้าร้อย ครัวเรือน เจ้าหน้าที่ก็ต้องเลือกเอากลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและเด็กๆออกมาก่อนนะคะ โดยมาอยู่กันที่หอประชุมเทศบาลตำบลทองแสนขันกันเป็นการชั่วคราว แต่กลายเป็นว่าพอยิ่งดึกนะคะ มวลน้ำยังไหลเข้าพื้นที่แบบไม่ลดระดับเลย แถมรุนแรงมากขึ้นด้วยเนี่ยมาเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
หลายคนเลยอพยพข้าวของ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์นี่ก็เข็นหนีน้ำกันกลางดึก เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปให้การช่วยเหลือ ก็คือขนาดเข็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำจะท่วมมอเตอร์ไซค์แบบมิดคันแล้วนะคะ รถเก๋งบางคันคนขับพยายามจะฝ่ากระแสน้ำ คือจะขับหนีน้ำแต่สุดท้ายจมน้ำแบบ
โอ้โฮ
มิดหลังคา จมทั้งคันก็มีนะคะ ความรุนแรงของน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลทองแสนขัน ต้องประกาศยุติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันชั่วคราวเมื่อช่วงตีสองเพื่อความปลอดภัย ทำให้ยังมีชาวบ้านติดอยู่ในพื้นที่กันเยอะมากเลยนะคะทุกบ้านเนี่ยอาศัยกันอยู่ในความมืดเพราะว่าไฟดับด้วย ไม่ได้กินข้าวกันมาทั้งวัน บางคนเนี่ยออกมานั่งอยู่บนหลังรถเพื่อรอคอยความช่วยเหลือเนี่ยค่ะ สภาพที่เห็นก็คือนั่งกันอยู่ เหมือนติดเกาะกลางน้ำจริงๆคืออยู่บนหลังคารถกันแล้วนะคะ
ครับ
มันมืด และกระแสน้ำแรง ทำให้เรือที่เข้าไปนะครับ กลัวว่าจะได้รับอันตราย น้ำแต่ละซอยที่เข้าไปมันมีบ้านคนเยอะครับ บ้านเรือนเยอะเข้าดีพอเรือเข้าไปเนี่ยน้ำกระแทกไปโดน บ้านเขาบ้างไปโดนรั้วเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวได้รับอันตราย
อืม
ถ้ากลางคืนเราก็เลยหยุด แต่ตอนนี้เราก็
ก็จำเป็นต้องให้คนที่ยังอยู่ติดค้างอยู่ด้านในอยู่ด้านในก่อนณเวลา
ติดค้าง อยากอยู่ก่อนเยอะเลยครับตอนนี้
แล้วข้อกังวลของนายกคืออะไรอะ
เขาก็ก็ ก็กังวลก็คือกลัวชาวบ้านจะได้รับอันตรายและก็การอดมาทั้งวันนี่แหละครับกลัวเขาจะหิวโหย คือทางเราก็พยายามจะเข้าไปแล้ว มันไปไม่ถึงจริงๆนะน้ำอะไร
มันเป็นยังไงอะ
โอ้เจ้าหน้าที่ก็พยายามสุดความสามารถนะคะ ก็เข้าใจท่านนายกเทศมนตรีนะ ก็ขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ด้วย ทีมเราเองก็ส่งคุณบอลรัชตาเนี่ยลงพื้นที่ไปก่อน เพื่อไป ติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ อีกจุดคุณผู้ชมดูที่อำเภอตรอน ตรอนก็หนักน่าเป็นห่วงนะคะ มวลน้ำเนี่ยทะลักท่วมโรงพยาบาลตรอน ตั้งแต่ตีสองสิบห้านาทีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ต้องลำเลียงผู้ป่วยออกมาด้านนอก ขึ้นเรือยนต์ อพยพไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะคะ ซึ่งภารกิจการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยทำต่อเนื่องกันมาจนถึงเช้าวันนี้เลยนะคะทำให้คุณหมอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยต้องพาผู้ป่วยนั่งเรือยนต์ออกมาที่ด้านนอกค่ะ รวมถึงต้องขนย้ายอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์มาไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ ก็คือทั้งคืนจนถึงเนี่ยฟ้าสาง ระดับน้ำที่ไหลท่วมโรงพยาบาลตอนนี้สูงกว่า สี่สิบ เซนติเมตร ไม่สามารถให้บริการผู้ป่วยได้แล้วนะคะ และมีการออกประกาศภาวะฉุกเฉินน้ำท่วมโรงพยาบาลตรอน แนะนำผู้ใช้บริการโรงพยาบาลให้ไปใช้โรงพยาบาลใกล้เคียงก่อนจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกตินะคะในโรงพยาบาลออกประกาศของวันนี้ก่อนเลย
อืม ครับแล้วก็จากการที่โรงพยาบาลตรอนเนี่ยน้ำท่วมสูงเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อวานนี้ก็เลยมีการประสานกู้ภัยว่าช่วยไปรับผู้สูงวัยจากโรงพยาบาลเนี่ยพากลับไปที่บ้านก่อนเพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาลน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยกู้ภัยก็เลยต้องไปพาเนี่ยอย่างเช่นพาคุณยายท่านนี้นะครับเป็นผู้ป่วยสูงวัยขึ้นเรือยางแล้วก็พาส่งกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลตรอนนะครับปรากฏว่าโรงเรียนตรอนตรีศิลป์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเนี่ยน้ำก็ท่วมสภาพเป็นแบบนี้ครับบางจุดน้ำลึกเป็นเมตรเลยต้องตัดไฟด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน ได้สั่งปิดเรียนอย่างน้อยสองวันวันนี้นะครับกับพรุ่งนี้ด้วยให้ผู้ปกครองกับนักเรียนเนี่ยคอยติดตามประกาศจากทางโรงเรียนแล้วก็รอดูสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งทีนี้ไปดูที่ตำบลน้ำอ่างนะครับเมื่อช่วงดึกปรากฏว่ามีชาวบ้านเนี่ยเขาประสบเหตุคือน้ำมันท่วมอย่างต่อเนื่องและระดับน้ำมาอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นติดต่อประสานขอกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือกันหน่อยครับ
หนาเดินมา แล้วผมเข้าไปหาเขาไม่ได้อะ
พี่ระวังหัวตะปูนะครับค่อยๆลงมาพี่ ชูชีพอยู่ข้างหลังครับชูชีพอยู่ข้างหลัง
โอ้โหเนี่ยคือปีนลงจากหลังคากันแบบนี้นะคะแล้วก็เมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาที่เห็นเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาใช้เป็นเรือท้องแบนแบบนี้ช่วยชาวบ้านที่ตำบลน้ำอ่างเพราะว่าเขาบอกมีผู้สูงอายุหลายคนเลยของครอบครัวหนึ่งเนี่ยต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคากันแล้วก็ห่วงจะไม่ปลอดภัยนี่นะคะก็ค่อยๆช่วยกันบางหลังก็ต้องนี่ค่ะลงทางหน้าต่างก็มีนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ล่องเรือไปรับผู้หญิงรับเด็กออกจากบ้านที่น้ำท่วมมิดชั้นหนึ่งไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ
ครับ
คือล่องเรือเนี่ยในความมืดนี่คือฝ่าน้ำท่วมที่มันเพิ่มสูงขึ้นทุกขณะด้วยนะคะ พร้อมจัดหาเสื้อชูชีพให้ชาวบ้านสวมระหว่างอพยพเพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ว่ามันทุลักทุเลพอสมควร ท้ายที่สุดค่ะเจ้าหน้าที่ก็อพยพชาวบ้านในพื้นที่ออกมาได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
อืมก็จะเห็นว่าที่อุตรดิตถ์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่ได้มีการพูดถึงความเสี่ยงว่าน้ำจะท่วมนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ชาวบ้านหลายคนตั้งหลักไม่ทันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณบอลรัชตะเนี่ยไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านที่อพยพไปตอนนี้เขาไปอธิทองแสนขันเนี่ยนะครับเขาจะมีจุดที่ให้ชาวบ้านพักชั่วคราวในระหว่างที่รอน้ำท่วมเนี่ยลดระดับลงเมื่อช่วงเช้าเนี่ยปรากฏว่ามีหลายคนตื่นเช้าเลยเพื่อที่จะมาติดตามข่าวว่าน้ำที่ท่วมบ้านเนี่ยมันลดลงแล้วยังสามารถที่จะกลับเข้าบ้านได้แล้วยังนะครับเพราะหลายคนเป็นห่วงบ้านปรากฏ
ค่ะ
หลายคนได้รับแจ้งว่ายังกลับเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่านอกจากน้ำจะไม่ลดแล้วเนี่ยฝนยังคงตกเพราะฉะนั้นทำให้น้ำท่วมเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยตอนนี้คุณป้าคุณยายก็ต้องอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวไปก่อนนะครับอย่างชาวบ้านท่านหนึ่ง ชื่อว่าคุณอัญชันบอกว่าน้ำมาตั้งแต่ตีสี่ของเช้ามืดวันที่สามสิบกันยายนแล้วน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆคือขนาดผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประกาศให้เตรียมตัวนะเตรียมอพยพนะเตรียมข้าวเตรียมของยังเตรียมไม่ทันเลยนะครับตัวของคุณอัญชันบอกคนในบ้านเนี่ยต้องว่ายน้ำแหวกน้ำออกมาเอาตัวรอดส่วนเธอเนี่ยอุ้มหลานสาวสองคนปีนไปอยู่บนหลังคาแล้วก็ตะโกนคุยกับสามีซึ่งว่ายน้ำไปเกาะต้นไม้แล้วรอคนมาช่วยเนี่ยตั้งแต่เช้ามืดจนกระทั่งตกเย็นมีทหารร่องเรือมาช่วยแล้วก็พามาอยู่ที่นี่ครั้งนี้ยอมรับเลยเป็นการที่น้ำท่วมรุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งครับ
น่ากลัวค่ะมันมา มันมาขึ้นมาแวบเดียวเลยค่ะ
อืม แล้วทันได้เตรียมตัวไหมครับ
ไม่ ไม่ ไม่ทันเลยค่ะ
อืม คือมันเป็นช่วงที่เรานอนอยู่หรือว่ายังไงแม่
นอนอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วรู้รู้อีกทีหนึ่งคือตอนไหนครับว่าน้ำมันเริ่มเริ่มสูงขึ้นแล้วไหน
ก็ผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศค่ะ ทหารไปรับค่ะ
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
อืม
ดูไปมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย มัน มันเป็นบ้านสวนน่ะเนาะ
อืม
อยู่เนี่ยบ้านอะ บ้านสวนอะ
น้ำแรงมาก
แรง
อืม
ดูไปน่ากลัวมากเลย
เนี่ยคือตัวของคุณป้าแกบอกว่าต้องหนีตายเอาตัวรอดมาก่อนนะครับที่ทองแสนขันน้ำท่วมสี่ตำบลนะครับมีห้วยคดบ่อทองบ่อเบี้ยแล้วก็น้ำพีมีบ้านจมอยู่ใต้น้ำเนี่ย สองพันห้าร้อย หลังนะครับแล้วก็มีชาวบ้านได้รับผลกระทบประมาณ แปดพัน คนล่าสุดทางสำนักข่าววันนิวส์นะครับโดยโครงการวันสร้างสุขก็
ค่ะ
ไปช่วยร่วมกับมูลนิธิเพชรเกษมเปิดโรงครัว นะครับเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระเป็นการช่วยจากหนักเป็นเบาอย่างน้อยก็มีข้าวมีอาหารในการช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนแต่ว่าหลายหน่วยงานในพื้นที่ตอนนี้กำลังพยายามหาทางเข้าไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่อยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ คุณบอลรัชตะทีมข่าวของเราก็ร่วมกับทางมูลนิธินะคะ เป็นโรงครัวช่วยชาวบ้านวันนี้แล้วก็อัปเดตจากคุณบอลรัชตะเช้าวันนี้เนี่ยคุณบอลบอกว่าที่อำเภอทองแสนขัน น้ำมันไปท่วมเสาสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตรัศมีใกล้จุดน้ำท่วม สามสิบ กิโลเมตรกลายเป็นว่าตอนนี้ใช้การไม่ได้ แต่ว่ามีบางจุดที่ทางเพจอุตรดิตถ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาอัปเดตว่าทองแสนขัน น้ำอาจจะเริ่มลดลงมาบ้างแต่ว่าก็เจอสภาพดินโคลนไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
อ่า
ทีนี้สาเหตุที่น้ำเนี่ยทำไมถึงท่วมอุตรดิตถ์หนักมากๆในครั้งนี้ ทีมข่าวของเราตรวจสอบจากเพจของโครงการชลประทานอุตรดิตถ์นะคะ พบการรายงานสถานการณ์น้ำเอาของเมื่อวานก็คือ สามสิบ กันยายน หกแปด อ่างเก็บน้ำคลองตรอน ปักธงแดงค่ะ คืออยู่ในขั้นวิกฤตมีน้ำล้นสปิลเวย์ทำให้น้ำท่วมหนักในหลายอำเภอ เจ้าหน้าที่โครงการชลประทานอุตรดิตถ์ก็ประชุมติดตามสถานการณ์นะคะ ระบุปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเกิน หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเป็นปริมาณที่มันมากเกินกว่าระบบระบายน้ำจะรองรับได้ทันที ส่งผลให้น้ำไหลล้นสปิลเวย์ของคลองตรอน อย่างที่มันไม่ค่อยจะเคยเกิดขึ้นนะคะ อัตราการไหลเนี่ยเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วมวลน้ำทั้งหมดอะค่ะมันก็ไปรวมกันที่ฝายคลองตรอน ปริมาณน้ำไหลผ่านพุ่งสูงทะยานไปแตะระดับมากกว่า เจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งบ่งถึงภาวะวิกฤตอย่างชัดเจน และความรุนแรงนี้มันก็ไปกระทบกับพื้นที่ท้ายน้ำเนี่ยพอดูภาพมุมสูงถนนนะวิ่งวิ่งมาขาดไปเลย
ครับ
น้ำท่วมหายไปแบบนี้มองไปทางไหนมีแต่น้ำทั้งชุมชนทั้งพื้นที่การเกษตรนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่รับมวลน้ำจากคลองตรอนโดยตรงก็คืออำเภอทองแสนขันนี่แหละค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่หนักเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องนะครับรวมไปถึงหลายพื้นที่ก็หนักไม่แพ้กันอย่างเช่นที่แม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนเนี่ยระดับน้ำในพื้นที่ปรากฏว่าไปสมทบที่อำเภอสบเมยเพราะฉะนั้นสบเมยรับน้ำต่อชาวบ้านเด็กผู้ใหญ่ต้องรีบอพยพจากพื้นที่ครับ
ค่ะ
เป็นไงเด็กเล็กเด็กน้อย
ร้องไห้จ้าเลยลูกเสียขวัญกันหมดนะคะ บางคนจะเป็นลม
อืม ครับนี่ตกอกตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือบางทีพอน้ำมันมาแล้วไม่ทันตั้งตัวนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนก็พยายามเข้าไปช่วยกันนะครับเด็กๆที่สบเมยนี่อยู่มาบางทีบางคนไม่เคยเจอครับเด็กตัวเล็กแบบนี้พอมาเจอเหตุการณ์ก็ตกใจรวมไปถึงต้องนั่งเรืออันนี้ฝ่ากระแสน้ำเห็นกระท่อมใช่ไหมฮะเมื่อกี้คือต้องฝ่าไปช่วยชาวบ้านที่ติดอยู่ในกระท่อมออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็เนี่ยกว่าจะช่วยมาได้ทุลักทุเลแล้วไม่ใช่แค่คนครับเอาน้องหมา น้องหมาก็เดือดร้อนเหมือนกันก็ต้องพาน้องหมาเนี่ยหนีน้ำเหมือนกันนะครับนี่
ค่ะ
นี่นอกจากเด็กแล้วนี่ไหนไหนไหนดูสิเอามาแล้วอ่ะอ่ะ
โอ้โฮอยู่หัวเรือเลยเหรอลูก
เป็นเข็มทิศ
เออ
คอยบอก
ปลอดภัยแล้วลูกเอ้ยนะ
อันนั้นทางน้ำวนครับแล้วก็บู้ทีหนึ่ง
สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะก็ต้องช่วยนะคะ
ช่วยต้องช่วยกันปลอดภัยเรียบร้อยอ่ะทีนี้มีเจ้าหน้าที่นี่เดินข้ามน้ำกันมานะครับคือบางจุดเราเห็นแบบนี้นะ คือถ้าแค่เข่าเนี่ยแต่น้ำมันมันมันแรงน้ำมันเชี่ยวบางจุดนี่น้ำโอ้โหนุ่นถึงเกือบเอวอะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพา เด็กกับผู้สูงอายุไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับบางคนคือไม่ได้มีแค่ตัวต้องแบบหอบข้าวหอบของเพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินด้วยนี่พานั่งวีลแชร์ออกมาจากบ้านก่อนนะครับถือว่าคนละไม้คนละมือที่ช่วยช่วยกันเต็มที่นะครับนอกจากนี้มีที่โรงเรียนแม่สวด น้ำท่วม คือโอ้โหนี่ชั้นล่างไปแล้วนะครับนี่เหลือแค่ชั้นบนแล้วคลิปนี้คุณครูถ่ายเอาไว้นะครับคุณครูเนี่ยคือลืมของเอาไว้ต้องนั่งเรือเข้าไปแล้วเนี่ยผ่านโรงเรียนด้วยก็เลยถ่ายภาพว่าน้ำท่วมโรงเรียนแล้วสนามหน้าโรงเรียนจากเดิมนะครับเมื่อก่อนคือมองไม่ออกอะตรงจุดนี้เห็นว่าเมื่อก่อนเป็นสนามบอลตอนนี้เอาเรือมามาแล่นแทนนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วถามว่าเด็กกับคุณครูต้องไปอยู่ที่ไหนไปอยู่วัดครับเนื่องจากว่าที่โรงเรียนเนี่ยน้ำท่วมสูงเป็นจุดเสี่ยงมากเกินไปก็เลยต้องพาเด็กๆกับคุณครูเนี่ยไปอยู่วัดชั่วคราวนอกจากโรงเรียนบ้านสวดแล้วโรงเรียนอีกที่หนึ่งก็คือโรงเรียนบ้านเกาะก็เดือดร้อนไม่แพ้กันครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีนายวิทย์อายุ ห้าสิบห้า ปี อยากให้คุณผู้ชมดูภาพหวาดเสียวจริงๆเนี่ยในวงกลมแกลอยมาตามน้ำแบบนี้
โอ้
เป็นชาวบ้านที่อำเภอแม่เสรียงแล้วไปนอนเฝ้าสวนที่อยู่ติดริมน้ำยวม ปรากฏถูกน้ำซัดตกแม่น้ำลงไปอะค่ะ ไปดูภาพวินาทีช่วยเหลือกันค่ะ นี่คุณผู้ชมเราไล่ให้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงนาทีที่ช่วยพี่วิทย์ได้สำเร็จนี่นะคะลุ้นกันทุกวินาทีเลยนะคะสอบถามเจ้าตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่วิทย์ก็เล่าให้ฟังว่าก็เกิดจากไปนอนเฝ้าสวนตามปกติเหมือนทุกวันนะคะซึ่งน้ำยวมเนี่ยมันก็เพิ่มระดับสูงขึ้นสูงจนตัวเองก็ตัดสินใจมันไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยแกก็หนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกระท่อมนะคะมันทรุดพังลงมา
อืม เออ
มันก็ไม่มีจุดให้หนีภัยแล้วนะคะแต่ว่าโหต้องชมว่าพี่แกสติดีจริงๆเห็นถังน้ำที่เกาะลอยมาไหมคะแกบอกนาทีที่กระท่อมพังแกก็คว้าถังน้ำไว้ก่อนเลยอะค่ะแล้วก็ใช้ถังน้ำเนี้ยพยุงตัวเองกะว่าจะถีบตัวขึ้นฝั่งแต่น้ำมันแรงมากพาลอยออกไปกลางแม่น้ำคราวนี้ก็แล้วแต่กระแสจะพาไปให้น้ำมันพัดพาไปลอยมาถึงจุดแรกสะพานหนองป่าแขมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาโยนเสื้อชูชีพให้ก่อนนะคะแต่ว่าไม่สามารถจะใส่ได้ก็เอา
ครับ เออ
เก็บชูชีพกับถังน้ำมันถือเกาะลอยไปพร้อมกันจนจังหวะที่ไปติดอยู่ที่กอกล้วยเนี่ยคงเป็นจังหวะที่พอจะใส่เสื้อชูชีพได้อะก็กะจะรอความช่วยเหลืออยู่ที่กอกล้วยแต่หลังจากนั้นไม่นานกระแสน้ำมาอีกระลอกหนึ่งพัดไหลต่ออีกลอยไปถึงสะพานบ้านขปวงไปอีกสี่กิโลเมตรกู้ภัยชาวบ้านก็พยายามตามไปช่วยทหารพรานก็มามาดักไปดักพี่วิทย์อยู่ข้างหน้า
โห ครับ โอ้โฮ ครับ
รอช่วยเหลือสุดท้ายโยนเชือกลงไปพี่เกาะให้ได้นะพี่วิทย์เกาะได้สำเร็จกู้ภัยที่รออยู่บนฝั่งก็เนี่ยค่ะค่อยๆสาวดึงตัวพี่ขึ้นมานะคะแล้วปรากฏว่าเนื้อตัวพี่วิทย์นะคะมีแต่รอยช้ำรอยแผลจากการที่ถูกน้ำอ่ะซัดมาหลายกิโลเมตรเนี่ยถูกน้ำกระแทกถูกกิ่งไม้ถูกท่อนไม้อะค่ะ
อื้อฮือ อืม ครับ
ซัดกระแทกตามตัวก็บาดเจ็บไปมากพอสมควรเหมือนกัน
อ่ะก็ต้องชมว่าแกก็มีสติแล้วก็โชคดีด้วยจริงๆนะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้อ่ะตอนนี้ภาพรวมของที่อำเภอแม่สะเรียงเนี่ยน้ำก็เริ่มลดแล้วเห็นไหมเริ่มที่จะคลีนนิ่งกันแล้วนะครับล้างบ้านกวาดโคลนกันไปชาวบ้านก็มาช่วยนะครับแต่ว่าชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนเนี่ยตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำประปา ที่มันใช้งานไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่การประปาจะมาตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำแล้วก็จ่ายให้กับประชาชนไปตามบ้านเรือนอุปสรรคคือน้ำมันแพ้โคลนครับโคลนมันเข้าไปอุดตันท่อสูบน้ำคือเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหานี้แต่ว่ายังแก้ไขไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ชาวบ้านในอำเภอแม่สะเรียงไม่มีน้ำประปาใช้รวมไปถึงไฟฟ้าบางจุดก็ยังใช้งานไม่ได้ ส่วนเทศบาลตำบลแม่สะเรียงล่าสุดโพสต์อันนี้เป็นเรื่องความสูญเสียนะครับขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของ คุณนกเป็นพนักงานจ้างเหมาบริการหลังจากที่คุณนกเนี่ยถูกดินสไลด์ทับเสียชีวิตบ้านอยู่ด้านหลังโรงฆ่าสัตว์ของเขตองค์การบริหารส่วนตำบลแม่คงที่อำเภอแม่สะเรียงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมส่วนที่จังหวัดแพร่นะคะก็ได้รับอิทธิพลจากพายุบัวลอยเหมือนกันแล้วก็ชุมชนป่าแม่ที่อยู่ในอำเภอเมืองแพร่เองมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนแล้วก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมในพื้นที่ชุมชนตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะจนมาถึงช่วงเช้าวันนี้เดี๋ยวดูภาพกันนะคะมีมวลน้ำเนี่ยไหลเข้ามาท่วมชุมชนอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้น้ำมันท่วมอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้น้ำท่วมหนักมากขึ้นไปอีกนะคะซึ่งก็เป็นน้ำที่มาจากอ่างเก็บน้ำห้วยผาคำและด้วยความที่ตลอดทั้งคืนฝนตกซ้ำเข้ามาด้วยจึงเกิดน้ำป่าหลากจากลำห้วยผาคำและลำห้วยขมิ้นท่วมเพิ่มเติมชุมชนบ้านมณีวันบ้านต้นห้าและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายนายสุภวัฒน์สุภสิรินายกเทศมนตรีตำบลป่าแมดก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะพร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่รีบไปช่วยชาวบ้านขนย้ายข้าวของไปไว้บนที่สูงและยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่าอาจจะมีน้ำหลากมาเพิ่มอีกรอบในวันนี้
ครับ
ชาวบ้านต้องเฝ้าระวังแล้วก็รีบขนย้ายข้าวของไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย ส่งใจให้ชาวแพร่กันด้วยค่ะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News